สวัสดีครับน้องยูริด้วยครับ ขอกำลังใจกลุ่มปิด EP 9ได้ด้วยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าเบิ่งหลายๆด้วยครับ
โอเคครับน้องยูริใน
ครับ
EP 9มื้ออื่นนี้ครับผม
ครับผม
ครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับ
ตอนนี้น้องยูริก็ใส่เสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
นะครับ ห้องอัดเพลงไทยนะครับพี่น้องใช้บริการได้เด้ออยู่ที่ขอนแก่น
สวัสดีครับ ครับ
นะครับเสร็จเรียบร้อยเป็นไง
มา อาจารย์หนุ่มมาแล้วครับถึงพอดีครับ
ตื่นเต้นครับ
ครับ
<laughs> เออเป็นจังได
โอเคครับ อ๋อครับได้ครับ โอเคได้ครับ
<laughs> เอาขึ้นเยี่ยมขึ้นหัวเป็นจังได
ครับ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 
แม่แม่ถามให้กำลังใจคุกเมกอยู่นี่
เออ
ได้ไหมรอบแม่ว่าพี่ว่าย่านบักลาบ่ผ่านมาฉันวันนี้ว่าบ่สำบาย
ครับ
ผ่านอยู่นี่ผ่านบ่ผ่านถึงอยู่ผู้นี้
ครับ
เออ
นะครับได้ครับได้ครับ
ผ่านบ่ผ่านนี่ก็ผู้นี้
ได้ครับได้ครับได้การครับ
เอ
ก็
อ
เอาไปฝึกอีกนิดๆหน่อยๆก็น่าจะดีขึ้นครับ
ข่อยบ่เปิดมูเจ้าฟังดอกมูเจ้าไปถาฟังใน YouTube โหลดข่อยบ่เปิดเด้อ
<laughs> ครับ เสร็จแล้ว
เออมูเจ้าไปถาฟังใน
ก็เสร็จ
ได้หลายอย่างเลยครับ
เออจำเอาเด้อ
ครับ
อันนี้มันไม่ใช่แบบว่าครั้งแรกแล้วครั้งเดียวไม่มีอีกไม่เอานะมันต้องมีเรื่อยๆ
ครับ
บนว่าครั้งเดียวแล้วครั้งสุดท้ายบอเอาด้วยแบบนั้นต้องมาดู
ครับ
ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
บอกไปไหนอาจารย์บอกว่าไหนให้บอกเสียงดังๆครับเสียงดัง
ดังชัดๆคำ ชัดๆคำ
น้องสิค่อนข้างขี้อาย
ครับครับ
ไปขอบคุณหลายครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เจอกัน
อาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
สู้ๆครับสวัสดีครับ
ครับ
กันค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องยูริด้วยครับ ขอกำลังใจกลุ่มปิด EP 9ได้ด้วยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าเบิ่งหลายๆด้วยครับ
โอเคครับน้องยูริใน
ครับ
EP 9มื้ออื่นนี้ครับผม
ครับผม
ครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ท่านรู้ไหม
ครับ
หนุ่มมาเซอร์ขี้อาย
ใช่สุดยอดโอเค
เดี๋ยวมาอยู่กับเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะเลิกขี้อายไปเองครับผมไป
สู้ๆครับ ใช่ สู้ๆครับ
พักผ่อนบักหลา
ตามนั้นแหละไปพักผ่อนครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ